สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
จ้า วันนี้วันอะไร
วันนี้วันศุกร์
วันศุกร์ที่อะไหรคะ
วันศุกร์ที่ยี่สิบกันยา
เดือน เออ พศ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันนี้เรามาทำการบ้านกันประจำวันศุกร์นี้นะคะ มาเริ่มตัวแรกเลย COCOCO ลูก ตัวนี้ ตัวแรกก่อน เป็นไงบ้าง
ตัวนี้ เป็น ขาขึ้น
อืม
เราจะขึ้น แล้วก็เหยียบเส้นค่ะ
เออ ตัวนี้นะ หนูสังเกตไหมลูก ตอนแรกมันจะอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สีเหลือง คือ อี เอ็ม เอ อะไรลูก
อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า
เออ แล้วมันก็มาเลื้อยแถวเนี้ย พัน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  สุดท้ายมันหลุดลงมาหลุด หลุดลงมาอยู่ตรง อี เอ็ม เอ เส้นสีแดง คือ อี เอ็ม เอ อะไร
อี เอ็ม เอ สองร้อย
ใช่ เสร็จแล้วพอมันหลุดมาปุ๊บเนี่ย เมื่อวานนี้มันหลุดลงมา แต่วันเนี้ยมันเปิดเขียวสวนขึ้นไป แล้วก็จุดที่มันแตกคือ อี เอ็ม เอ สองร้อย พอดีเลย สโตก็ตัดขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงน่าสนใจลูก ตัวนี้นะ เขียวแท่งแรกเลย ถ้าซื้อแถวนี้ลูก stop loss ตรงไหน กี่บาท
สิบเอ็ดจุดหนึ่งค่ะ
ม้าแถมให้อีกนิดนึง เอาเป็นนี่เลยอ่ะ ให้มันอยู่สัก สิบเอ็ด บาทเลย เลขง่ายๆจะดีสักกว่า เอาเป็น สิบเอ็ด บาทนะคะ ส่วน Take Profit ล่ะขอกำไรเป้าแรก ตรงนั้นสูงไปลูก ม้าขอต่ำกว่านี้ มันจะอยู่แถวๆนี้ เอาเลขกลมๆเหมือนเหมือนเดิมลูก คือ สิบสอง บาท เป้าแรกขออยู่ที่ สิบสอง บาทนะคะ ตรงนี้แล้วถ้าเป้าที่สองล่ะ เทียบได้อีกนิดนึงแหละคราวนี้ อืม แถวไหนกี่บาทลูก
สิบสองจุดห้า
เออ ถูกต้อง สิบสองจุดห้า ให้แค่ ให้แค่สองเป้านะ สิบสอง บาทกับ สิบสองจุดห้า ให้ไปสองเป้าก่อน ตัวถัดไปคือ BCP อ่ะ ตัวนี้ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวมาขอบีบกราฟนิดนึง อ่า มันชน เป็นไงลูก หนูเห็นไหมว่ามันเป็นทรงแบบไหนคะ ตัวนี้
ตัวนี้เป็นขาลง สโตรกขึ้น เหยียบเส้น
อ่า ขาลง เพราะว่าหนูมองภาพตรงส่วนตรงนี้ ใช่ไหม ตรงนี้ที่หนูเห็นคือมันขาลง แล้วทำไมตัวนี้ม้าถึงเอามาเฝ้าได้ ทำไมลูก
มันตัดขึ้น
อะไรตัดขึ้นคะ
Sto ตัดขึ้นค่ะ
เออแล้วตัวตัดขึ้นแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนอกจาก Sto ตัดขึ้นแล้วมีอะไรด้วย
มีโลยก
อืมถูกต้องเพราะตัดอย่างเดียวยังไม่พอโลเนี่ยค่ะยกหนึ่งนี่ยกสองเนี่ยมันยกแล้วแล้วตัวนี้ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น bullish divergence ด้วยนี่ตรงนี้ กับตรงนี้อ่ะตรงนี้เลยน่าสนใจแล้ววันนี้ก็เหมือนกันนะเมื่อวานเนี่ยมันหลุดค่ะ เห็นไหมแท่งแดงๆเนี่ย time frame day คือแท่งของเมื่อวานตรงแดงๆเนี่ยเมื่อวานมันหลุดที่ อี เอ็ม เอ เส้นสีฟ้าคือ อี เอ็ม เอ อะไรลูก สีฟ้าเนี่ย
อี เอ็ม เอ สามสิบห้า
เออเมื่อวานมันหลุดแต่วันเนี้ยมันเปิดเขียวสวนขึ้นมาแล้วก็มายืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สามสิบห้าได้อีกครั้งหนึ่งและเขียวเป็นแท่งแรกตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน stop loss ลูกขอ stop ด้วย อยู่ตรงไหนให้เราซื้อแถวเนี้ย
สามสิบหก
อืมถูกต้องสามสิบหกบาทมาขอจุด take profit ด้วยตัวนี้ขอกำไร กี่บาทคะ
สามสิบเก้าจุดสี่ค่ะ
เออสามสิบเก้าจุดห้าหรือว่าเราจะไปแถวแถวสี่สิบเลยก็ได้เนี่ยสามเก้าจุดห้าหรือสี่สิบนะตอนนั้นคือเป้าหมายของเรา ขอตัวถัดไปเป็น COM7 Time Frame Day อ่ะคล้ายๆกันตัวนี้เป็นไงบ้างลูก
ตัวนี้เป็นขาลง Sto ตัดขึ้น เหยียบเส้น
อ่ะคล้ายๆกันตัวนี้ ขาลงก็คือดูภาพใหญ่ของหนูเป็นขาลงแต่ตอนเนี้ย มาค่ะว่าภาพเล็กตรงนี้เป็นไงบ้างลูก
เป็นขาขึ้น
เออภาพเล็กตรงเนี้ยมันขาขึ้นแล้วเพราะว่าอะไรถึงเป็นขาขึ้นลูก
มันตัดขึ้น
อะไรตัดขึ้น
Sto ตัดขึ้น
แล้วไงอีก
แล้วก็มีโลยก
เออที่สำคัญเราดูมองภาพรวมตรงนี้ นี่ตรงนี้เป็นโลที่ต่ำที่สุด ตรงนี้เป็นยกขึ้นมายกแรกแล้วก็มายืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ อันนี้ก็ยกที่สองเนี่ยขึ้นไปยืนแถวนี้แหละ ตัวนี้ก็เลยน่าสนใจและซื้อได้นะลูกนะ ตัวนี้ขอ stop loss ด้วย อยู่ตรงกี่บาทคะ
Stop loss ยี่ยี่สิบสี่จุดสามสี่
อ่า ก็ประมาณ นี่ ยี่สิบสี่จุดสี่ นะ แล้ว take profit ล่ะขอกำไร กำไรเป้าแรก อืม กี่บาท
ยี่สิบหกจุดหนึ่ง
หรือ ยี่สิบหก บาทก็ได้นะ ตัววงกลมคือ ยี่สิบหก บาท ตรงนี้เราจะเห็นเป็นเป้าแรก แต่คราวนี้ถ้าอยากรู้ว่าเป้าที่สองอยู่ตรงไหน มาจะเปลี่ยนไป time frame week อ่ะ มานี่ทำ time frame week กันนะ อ่ะ ขอเป้าที่สองลูก เป้าที่สองตรงไหน
เป้าที่สอง
อืม
ยี่สิบเก้าจุดสองสี่
อ่ะ ขอเป็นตัวเลขกลมๆ ยี่สิบเก้า บาทละกันลูก เป้าที่สองก็เป็น ยี่สิบเก้า บาทนะคะ ตัวถัดไป MALEE ขอเปลี่ยนเป็น time frame day เป็นไงมั่งตัวนี้ลูก มาบีบอีกนิดนึง อ่ะ หนูเห็นอะไรมั่ง
ตัวนี้เป็นไซด์เวย์ลงจะขึ้นแล้วก็เหยียบเส้น
หนูมองตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามองให้เป็นภาพใหญ่นะลูก มันไม่ มันไม่ sideway นะ นี่ อ่า นี่แล้ว มันเป็นขา มันเป็นขาขึ้นลูก เป็นขาขึ้น เป็นหนูเห็น sideway เพราะตรงเนี้ย มันมีการหลุดลูก ช่วงเนี้ยมันหลุดลงมา หนูก็เลยมองเห็นว่ามันคล้ายๆ sideway ลูก แต่ความจริงมันคือขาขึ้นแล้วมันก็หลุด หลุดเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงเนี่ย คือ อี เอ็ม เอ เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ
อี เอ็ม เอ สองร้อย
เออ มันหลุดตรงเนี้ย ช่วงเนี้ยมันหลุดลงไปลูก พอหลุดเสร็จแล้วตอนเนี้ยมันดึงกลับมาแล้วมายืนได้ ยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ด้วย แล้วก็สโตก็ตัดแล้ว ตัวนี้ก็เลยน่าสนใจอีกตัวหนึ่งลูก แล้วก็วันนี้หนูสังเกตสีเขียวปิดขึ้นมาแท่งยาวเลย เบรกยอดด้านซ้ายมาอีกต่างหาก ตัวนี้ก็น่าสนใจลูก ตัวนี้วันจันทร์สัปดาห์หน้าก็มีโอกาสที่จะเปิดโดดได้ แต่ถ้าไม่โดดก็ย่อมันแถวๆเนี้ย หนูก็เก็บแถวๆนี้ได้ลูก แต่ stop loss อยู่ตรงไหนลูก ถ้ามันย่อลงมาเนี่ย ขอ stop loss ด้วย กี่บาทคะ
สิบเอ็ดจุดเจ็ดค่ะ
เออ สิบเอ็ดจุดเจ็ด คราวนี้ถ้ามันไม่ย่อนะ มันเปิดแก็ปขึ้นไปหนูก็ซื้อข้างบน แต่ถ้าซื้อข้างบนแถวนี้เลยล่ะ stop อยู่ตรงไหนแทนลูก
Stop ก็อยู่ตรงนี้
กี่บาทเอ่ย
สิบสองจุดแปด
เออเก่งมากก็จุดที่มันปิดนั่นแหละ ถ้ามันเปิด gap ขึ้นไปแล้วก็มา stop ตรงนี้ ตัวนี้ขอ take profit ค่ะ เป้าหมายแรกกำไรของเราอยู่ตรงกี่บาท อืม กี่บาทเอ่ย
สิบสี่จุดหนึ่ง
เอาเป็นสิบสี่กลมๆลูก ขอเป็นเลขสิบสี่ง่ายๆดีกว่าตรงนี้นะ ขอ take กำไรตรงนี้ แต่ถ้าสิบสี่บาทผ่านได้ล่ะ ขอแถมอีกเป้าหนึ่งสิ อืม กี่บาทคะ
สิบสี่จุดแปดหกค่ะ
เออสิบสี่จุดแปดหกตรงนี้ เราอาจจะเอาเป็นสิบสี่จุดแปดก็ได้ลูกสิบสี่จุดแปดนะคะ ถัดไป OSP โอสถสภาลูกดึงหน่อย เป็นไงมั่งตัวนี้ลูก อ่ะ เป็นไง
ตัวนี้เป็นขาขึ้น สโลปตัดขึ้น เหยียบเส้น
อืม มันเป็นขาขึ้นตรงกลุ่มเนี้ยนะลูกเนาะ ตรงเนี้ย ช่วงเนี้ยคือมันขาขึ้นแหละ แล้วก็มันมีช่วงที่มันหลุดลงมาเหมือนกัน ตรงนี้ หลุดลงมาเลย เปิดแก็บโดดลง พอโดดลงเสร็จวันถัดไปมันก็สวนขึ้นมาสวนขึ้นมาแล้วตอนเนี้ยมันยืนได้ลูก มันยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ เส้นสีแดงคือ อี เอ็ม เอ เท่าไหร่
อี เอ็ม เอ สองร้อย
เออ มันหลุดแล้วมันดึงกลับยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยโซตัดขึ้นด้วยนี่ ตัดแล้ว แล้วก็วันนี้ปิดขึ้นมาอยู่ตรงนี้ แต่แถวต้านนี้แหละ ตัวนี้ก็มีโอกาสไปต่อ ซื้อแถวนี้ได้ ขอ stop loss ลูก stop loss กี่บาท
ยี่สิบสามบาท
ยี่สิบสามบาทถ้วนนะคะ อ่ะ คราวนี้ตัวนี้ขอกำไร จากนี้เป็น time frame day หนูเห็นเป้าหมายแรกอยู่ที่กี่บาทคะ อืม
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทถ้วนนะคะ อ่ะ คราวนี้พอยี่สิบห้าบาทเนี่ย เราอยากรู้ว่าถ้ามันเบรกยี่สิบห้าล่ะ มาเปลี่ยนนะ เป็น time frame week ลูก ขอเป้าที่มากกว่ายี่สิบห้าบาทสิ จะอยู่ตรงไหน กี่บาทคะ
ยี่สิบเจ็ดจุดสองสี่
อ่า ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้านะลูกแถวนี้ หรือว่า ยี่สิบเจ็ด บาทกลมๆก็ได้ ยี่สิบเจ็ด บาทให้เราก็ take profit กันเลย ตัวสุดท้ายเป็น BJC ขอเป็น time frame day เป็นไงบ้าง อ่ะ เป็นไงลูกตัวนี้
ตัวนี้เป็นขาลงจะตัดขึ้นเหยียบเส้น
อืม เป็นขาลง ทำไมเราซื้อลูกตัวเนี้ย ขาลงชัดเจนมาก ลงยาวเลย
มันตัดขึ้น
อะไรตัดขึ้น
สโตตัดขึ้นค่ะ
สโตตัดขึ้น แต่ว่าไม่ใช่แค่สโตตัดเราจะซื้อนะ มันต้องมีอะไรอีก
แล้วก็มีโลยกด้วย
อืม ถูกต้อง นี่ไง เริ่มจากตรงนี้เลย ยกแรก เนี่ย ยกที่หนึ่ง อันนี้ยกที่สอง ตรงนี้ยกที่สาม ยกที่สามเนี่ยสโตตัดแล้วก็ราคาไม่ค่อยยอมลงเลย มันเกาะอยู่แถวตรงเนี้ย ตรงแนวต้านตรงนี้คือเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงคือ อี เอ็ม เอ อะไร
สองร้อย
เออ มันต้านตรง อี เอ็ม เอ สองร้อย แต่มาว่าตัวเนี้ยมันน่าจะยืนได้ เราน่าจะเอามาเฝ้าหรือเอามาคอยซื้อแถวๆนี้ได้นะ ตัวนี้ stop loss ตรงไหนลูก กี่บาท
ยี่สิบสามจุดห้า
เออ ยี่สิบสามจุดห้า บาทนะคะตรงนี้ แล้วก็ขอกำไรเป้าหมายแรกของเราถ้ามันยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วผ่านไปได้ กี่บาทเอ่ย
ยี่สิบห้าจุดแปดเก้า
แล้วก็เอาปัดเป็น ยี่สิบหก บาท ยี่สิบหก บาทเลขกลมๆคือเป้าหมายแรก อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวลองบีบนิดนึง อ่ะ คราวนี้หนูมองเห็นไหมเป้าที่สองอยู่กี่บาท ถ้าผ่าน ยี่สิบหก บาทได้ เป้าต่อไปคือ อืม กี่บาทลูก
ยี่สิบเอ็ดจุดห้า
เออ ถูกต้อง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เรียบร้อย วันนี้เราทำการบ้านทั้งหมด หก ตัว จบแล้ว มาฝากบอกอะไรให้พี่ก่อน ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันลูก
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้คลิปไปด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย